คนที่เจ้ากรรมนายเวรยังไม่ให้อภัย จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตประจำวัน เสียงของกรรม บางครั้งไม่ได้มาในรูปคำพูด แต่มาในรูปของความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ เหตุการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผล และคนบางคนที่มาทำให้เราทุกข์ซ้ำๆ ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเขาเลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า แม้นขณะนี้เราจะลืมกรรมเก่า แต่กรรมไม่เคยลืมเราเลย วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสัญญาณที่บอกว่า เจ้ากรรมนายเวรของคุณยังไม่ให้อภัยคุณ และคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงาของกรรมโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 1 เจ้ากรรมนายเวรคือใคร เจ้ากรรมนายเวรในทางธรรมหมายถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเคยเบียดเบียน เคยทำร้าย ไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือแม้แต่ใจ ในชาตินี้หรือชาติใดก็ตาม บางคนเคยฆ่าสัตว์ บางคนเคยหลอกลวง บางคนเคยแย่งของผู้อื่น แม้ไม่จำได้ แต่ใจของอีกฝ่ายยังไม่ลืม ยังไม่ให้อภัย พวกเขาอาจไม่ได้อยู่ในรูปร่างเดิม อาจกลับมาเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนในครอบครัว หรือแม้แต่เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอธิบายได้ ข้อที่ 2 อยู่ดีๆก็รู้สึกหนักทั้งที่ไม่มีอะไร บางครั้งเราตื่นมา แต่รู้สึกใจหนักเหมือนมีอะไรถ่วงอยู่ ชีวิตดูอึดอัดทั้งที่ไม่มีเรื่องอะไรเลย นี่อาจไม่ใช่ความเครียดจากงาน แต่คือพลังกรรมที่ยังไม่ถูกคลี่คลาย เจ้ากรรมนายเวรบางดวงจิตไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเรา แต่พลังของความไม่ให้อภัยยังส่งอิทธิพลผ่านคลื่นแห่งจิต ทำให้จิตเราหนัก อึดอัด ขาดความบันดาลใจอย่างน่าประหลาด ข้อที่ 3 มักเจอคนที่พูดจาทำร้ายทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไร ถ้าชีวิตคุณมักเจอคนที่พูดจาตำหนิดูถูก ใส่อารมณ์รุนแรงโดยไม่มีเหตุผล ให้ลองสังเกตใจตัวเองว่า เราเคยพูดทำร้ายใครไว้บ้างไหม ทั้งในชาตินี้หรือแม้แต่ในอดีตชาติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ถ้าเคยส่งเสียงแหลมด่าใคร เสียงนั้นจะย้อนมาหาเรา เพราะจิตของผู้ถูกทำร้ายอาจยังเก็บความโกรธไว้อย่างลึก และกลับมาในรูปคำพูดที่บาดใจจากผู้อื่น ข้อที่ 4 ความสุขมักอยู่กับเราได้ไม่นาน เคยไหมพอเริ่มมีความสุขไม่ทันข้ามวันก็มีเรื่องให้เศร้า เหมือนมีบางอย่างไม่ยอมให้เราเป็นสุขนาน นี่คือรูปแบบหนึ่งของกรรมเวร โดยเฉพาะถ้าเราเคยไปทำลายความสุขของใครไว้ เช่น แย่งคู่ แย่งของ หรือใส่ร้ายให้คนอื่นต้องตกต่ำ เจ้ากรรมนายเวรอาจกลับมาส่งผลในรูปของความสุขที่เปราะบาง จับไม่ได้ถือไม่อยู่หายไปเสมอ ข้อที่ 5 มักเจอปัญหาซ้ำที่เดิมๆ บางคนไม่ว่าจะเปลี่ยนงานกี่ครั้งก็โดนกลั่นแกล้งแบบเดิม ไม่ว่าจะย้ายบ้านกี่รอบก็เจอเพื่อนบ้านคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะมีแฟนใหม่กี่คนก็ดราม่าเหมือนเดิม นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือรูปแบบของกรรมที่ยังไม่ถูกแก้ ยังไม่ถูกปล่อยวาง เจ้ากรรมนายเวรอาจยังจองเวร และกรรมที่ยังวนอยู่จึงดึงดูดสถานการณ์ซ้ำๆ ให้ย้อนมาทดสอบเราอีกครั้ง ข้อที่ 6 เหมือนมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัดตลอดเวลา บางคนเมื่อชีวิตเริ่มดีขึ้นนิดหนึ่ง จู่ๆก็ต้องเจอเรื่องไม่คาดคิด ป่วยกระทันหัน รถชน สูญเสียของรัก สิ่งเหล่านี้บางครั้งไม่ใช่แค่บังเอิญ แต่เป็นกรรมที่กำลังส่งผลพร้อมกันหลายกระแส คล้ายพายุที่ถาโถม เพราะยังมีเจ้ากรรมนายเวรรอความยุติธรรมที่เขายังไม่ได้รับ แม้จะไม่มีใครเอ่ยปาก แต่พลังกรรมไม่ต้องมีเสียง แค่ผลลัพธ์ก็พูดได้ดังพอ ข้อ 7 เหมือนชีวิตวนลูป ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตวนซ้ำกับเรื่องเดิมๆ คนเดิมๆ ความเจ็บปวดเดิมๆ นั่นอาจเพราะเจ้ากรรมนายเวรยังไม่ได้รับการปลดปล่อย และคุณยังไม่ได้เรียนรู้บทเรียนที่กรรมส่งมาให้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร แต่ระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ถ้ายังไม่รู้จักให้อภัย หรือยังไม่มีเมตตาพอในใจ เหตุการณ์เดิมก็จะยังวนมาหาเราครั้งแล้วครั้งเล่า ข้อที่ 8 พยายามดีแค่ไหนก็เหมือนมีแรงต้านตลอด หลายคนทำดี แต่ผลลัพธ์กลับสวนทาง เหมือนมีบางอย่างคอยเหนี่ยวรั้ง คอยขัดขาไม่ให้เจริญ ลองถามใจดูว่าเราเคยเป็นคนขัดขาคนอื่นมาก่อนหรือไม่ เคยอิจฉา ขัดลาภ ขัดความสุข หรือแค่สาปแช่งใครให้ไม่เจริญบ้างไหม หากใช่ แรงต้านที่เจออยู่ตอนนี้อาจคือแรงย้อนกลับ ของคำที่เราเคยเอ่ยหรือใจที่เราเคยคิดร้าย ซึ่งยังไม่มีใครให้อภัย ข้อที่ 9 ได้รับคำพูดที่บั่นทอนแบบที่เราเคยพูดกับคนอื่น ถ้าคุณเจอคำพูดจากใครบางคนที่บั่นทอนลดคุณค่า ทำให้รู้สึกแย่กับตัวเอง ให้สังเกตว่าในอดีตเราเคยพูดอะไรแบบนั้นกับใครไหม เคยดูถูก เคยข่มเหง เคยพูดแรงๆโดยไม่ใส่ใจหัวใจคนฟัง เพราะสิ่งที่เราพูดในวันนั้นอาจกลายเป็นวาจากรรมที่ย้อนมาในวันนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคำพูดนั้นเจ็บแค่ไหน ข้อที่ 10 มีคนบางคนที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกอึดอัดโดยไม่มีเหตุผล เคยไหมที่คุณอยู่ใกล้บางคนแล้ว ใจรู้สึกตึง รู้สึกอึดอัดทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด สิ่งนี้ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเวรกรรมที่ติดตามกันมาแต่ปางก่อน บางคนเคยเป็นศัตรูกัน บางคนเคยฆ่าฟันกันมา แม้มาเกิดใหม่จิตเก่ายังจำกันได้ แม้นปากไม่พูดแต่ใจมันระแวง หากไม่คลี่คลายความอึดอัดนี้จะตามอยู่แบบไร้เหตุผล จนกว่าเราจะรู้เท่าทันและเริ่มปล่อยด้วยเมตตาแท้จริง ข้อที่ 11 ฝันร้ายซ้ำๆที่มีความรู้สึกเหมือนจริงเกินไป บางคนฝันโดนไล่ล่าถูกทำร้าย ฝันว่าจมน้ำตกจากที่สูง หรือถูกคนที่ไม่รู้จักทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่ภาพจากจิตใต้สำนึก แต่มาจากห้วงจิตกรรมที่ยังไม่จบสิ้นจากเจ้ากรรมนายเวรที่ยังตามติดในจิตสำนึกวิญญาณ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่ไม่บริสุทธิ์ย่อมฝันเห็นภาพที่ไม่บริสุทธิ์ หากฝันแบบนี้บ่อยอย่ามองข้าม มันอาจคือเสียงกระซิบจากอดีตที่ยังรอการให้อภัย ข้อที่ 12 คนรอบตัวเข้าใจผิดโดยไม่มีเหตุผล บางครั้งคุณอธิบายเท่าไหร่คนก็ยังเข้าใจผิด บางคนมองคุณไม่ดีทั้งที่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ลองหยุดแล้วถามใจดู ในอดีตเราเคยเข้าใจผิดใครแล้วไปทำร้ายเขาหรือเปล่า เคยกล่าวหา ใส่ร้าย หรือทำให้คนบริสุทธิ์ต้องทุกข์บ้างไหม เพราะในโลกแห่งกรรมการเข้าใจผิดก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการใช้คืน เมื่อเรายังไม่ได้ขอขมากับผู้ที่เคยโดนเราทำผิด เหตุการณ์นี้ก็จะเกิดซ้ำกับเรา จนกว่าเราจะรู้เท่าทันและกลับใจ ข้อที่ 13 มีภาวะอารมณ์แปรปรวนโดยไม่รู้สาเหตุ เคยไหมอยู่ดีๆใจก็เศร้า ทั้งที่ไม่มีอะไรน่าเศร้า อยู่ดีๆก็หงุดหงิดทั้งที่ไม่มีเรื่องให้หงุดหงิด สิ่งนี้บางครั้งไม่ใช่เรื่องของสารเคมีในสมอง แต่เป็นแรงกรรมจากพลังอารมณ์ของเจ้ากรรมนายเวรที่แทรกเข้ามาในกระแสจิต อารมณ์เหล่านี้จะเบาบางลงได้ก็ต่อเมื่อเราขอขมา แผ่เมตตา และยอมรับว่าจิตของเราเคยทำเขาเจ็บปวด ข้อที่ 14 มักมีสิ่งของเสียหายโดยไม่ทราบสาเหตุ มือถือที่เพิ่งซ่อมพังอีก หลอดไฟที่เพิ่งเปลี่ยนขาดอีก เครื่องใช้ที่ดูแลอย่างดีแต่เสียโดยไม่มีสาเหตุ ในทางพระไตรปิฎกพระพุทธองค์เคยตรัสว่า ของใช้ภาชนะทรัพย์สมบัติย่อมเสื่อมเพราะอวิชชาและอกุศลกรรม เมื่อมีพลังกรรมที่ยังไม่ได้ชดใช้ พลังนั้นอาจสะท้อนผ่านสภาพแวดล้อมให้ของเสียหาย เพื่อเตือนให้เรารู้ว่ามีบางอย่างในใจเราที่ยังไม่คลี่คลาย ข้อที่ 15 มีคนแปลกหน้าเข้ามาทำร้ายใจเราโดยไม่มีความเกี่ยวข้องกันมาก่อน บางครั้งคนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บที่สุดกลับไม่ใช่คนใกล้ตัว แต่เป็นคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกันเลย ในพระสูตรหลายแห่งกล่าวว่า กรรมเก่าจะส่งคนมาให้ผล ไม่ว่าเราจะย้ายเมือง ย้ายบ้าน เจ้ากรรมนายเวรก็สามารถมาในรูปแบบของคนใหม่ๆในชีวิต ที่มาเป็นครูทางกรรม เขาอาจไม่ใช่มาทำร้ายคุณเพราะความเกลียด แต่มาเพื่อสะท้อนอดีตให้คุณรู้ว่ายังมีกรรมที่ยังไม่ได้รับการให้อภัย ข้อที่ 16 เหมือนมีอะไรบางอย่างคอยฉุดรั้งไม่ให้เจริญ บางคนมีความรู้ ความสามารถ แต่พอจะก้าวหน้ากลับเหมือนมีแรงต้านบางอย่างดึงไว้ งานพังแบบไม่คาดคิด คนช่วยก็หาย โอกาสก็หลุดมือ นั่นไม่ใช่แค่ดวงตก แต่มักเกิดจากพลังกรรมเก่าที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย เจ้ากรรมนายเวรไม่ได้ต้องการลงโทษเสมอไป แต่เขายังเจ็บและจิตเขายังไม่ปล่อย ข้อที่ 17 ทำดีกับใครแต่สุดท้ายโดนหักหลัง เคยไหมช่วยเหลือใครเต็มที่แต่สุดท้ายกลับเป็นเขานั่นแหละที่หักหลังเรา เจอแบบนี้ซ้ำๆจนเริ่มไม่อยากทำดี แต่รู้ไหมว่ามันอาจเป็นผลของกรรมที่เราเคยหักหลังคนที่เคยเชื่อใจเรา ในอดีตชาติ ในพระสูตรว่าไว้ ความดีใดที่ยังไม่ได้ผลอาจต้องผ่านกรรมเก่าให้สิ้นก่อน ดังนั้นอย่าหยุดทำดี แต่ให้ทำดีพร้อมปลดกรรมไปด้วย ข้อที่ 18 คนที่เรารักทำให้เราทุกข์มากที่สุด ความสัมพันธ์ที่ผูกพันที่สุดบางครั้งก็กลายเป็นแหล่งทุกข์ที่หนักที่สุด ลูกที่เรารักกลับทำร้ายใจ คู่ชีวิตที่ไว้ใจกลับหันหลังให้ หรือแม้แต่พ่อแม่ก็พูดคำที่แทงใจดำ สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัสว่า บางกรรมไม่ต้องใช้คนแปลกหน้า เจ้ากรรมนายเวรอาจกลับมาเป็นคนที่ใกล้ตัวที่สุด เพราะใกล้ถึงได้ชดใช้ได้สะเทือนกว่า ข้อที่ 19 มีเหตุให้ตกที่นั่งลำบากทั้งที่ไม่ได้ทำผิด บางครั้งอยู่เฉยๆแต่ดันกลายเป็นจำเลยของสถานการณ์ โดนตำหนิ โดนไล่ออก โดนใส่ร้ายทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด สิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนของกรรมการใส่ร้ายป้ายสีในอดีต ที่เราอาจเคยทำกับคนอื่น วันนี้บทกลับมาอยู่ในมือเรา เพื่อให้ได้เข้าใจความรู้สึกนั้นและวางกรรมเดิมลง ข้อที่ 20 พอจะมีความสุขก็มีบางอย่างมาทำให้เจ็บ ชีวิตเหมือนจะดีขึ้นแต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ เสียของ เสียใจ เสียโอกาส เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ให้เรามีความสุขได้นาน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุขที่เกิดจากใจที่ยังมีเวรอยู่ไม่ยั่งยืน เจ้ากรรมนายเวรเขาอาจยังจมในความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม เขาเลยยังไม่ปล่อยให้เราสุขอย่างแท้จริง สงครามที่สงบต้องเริ่มจากในใจ ทุกเหตุการณ์ที่เราเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นบทเรียนจากกรรมเก่าที่ยังไม่ได้จบ เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่มาเตือนว่าเรายังมีบางสิ่งที่ต้องคืน บางความรู้สึกที่ต้องขออภัย และบางความรักที่ต้องส่งต่อกลับไป จงเริ่มที่แผ่เมตตา จงเริ่มที่ยอมรับ แล้วพลังชีวิตของคุณจะค่อยๆเบาขึ้น ไม่ใช่เพราะกรรมหายไป แต่เพราะใจคุณไม่ต่อต้านมันอีกต่อไป และวันนั้นเจ้ากรรมนายเวรอาจกลายเป็นผู้ปลดปล่อยที่ส่งคุณสู่ชีวิตใหม่ที่เบาสบาย และมีแสงสว่างกว่าเดิม หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสาธุ